วันนี้ เรามาเทสเครื่องครับ ให้อาหารปลาอัตโนมัติ ตั้งไว้ที่ สิบเจ็ดจุด หนึ่งสาม นะครับ ให้ปิด สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ แล้วก็ตั้งให้จ่ายอาหารทั้งหมด เก้า วิครับ แต่ปริมาณอาหารเราไม่รู้ว่าจะเยอะมากน้อยครับ เราไปปรับ เราจะไปปรับกันที่ตัวตัวจ่ายนะครับ ตัวท่อสีฟ้าด้านหน้าหมุนปรับว่าจะให้ออกน้อยออกมาก อันนี้เป็นอาหารเม็ดกลางนะครับ ก็ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง อยู่ครับ ทำงานแล้วครับ ให้จ่ายทั้งหมด เก้า วิครับ เพราะว่าเครื่องจะตัด ก็จะมีอาหารด้านหน้านู้นนะครับ แล้วก็ อาหารที่ว่าตก ตกช่วงเครื่องมันจะปิดครับ ก็จะมีตกอยู่ ด้านหน้าปลายท่อเล็กน้อยครับ ก็ถือว่า เก้า วิ โอเคครับ หมดแล้วครับตรงนี้ ตรงกลางบ่อก็กำลังใกล้จะหมดนะครับ เราไม่รู้ว่า เดือนหนึ่งมันจะ จ่ายครบหนึ่งเดือนหรือเปล่า ก็หายไปก็ พอสมควรครับ หมดแล้วครับ โอเคครับ